เอาละครับกลับมาอยู่ผมนะครับ Futasuki ตอนนี้อยู่ในเกม Prince of Persia part สุดท้ายแล้ว
I know what you've seen, what you think you've seen in the timeline.
ฉันรู้ว่าเธอ เห็นอะไร
Then you know I have no choice.
คิดอะไรเกี่ยวกับไทม์ไลน์
There is always a choice, Kaileena.
มันมีทางเลือกเสมอไคลีน่า
Then I choose to live,
งั้นฉันเลือก ที่จะรอด
and for you to die.
และแก ตาย
Stand down! I do not want to kill you!
หยุดนะ ฉันไม่อยากจะ ฆ่าเธอ
Even if you don't want to kill me, you will. The timeline demands it.
No, Kaileena,
กาลเวลา บอกมาไม่
you can change your fate. I have done so.
เปลี่ยน ชะตากรรมได้ฉัน
The terrible beast was destined to take my life, but I have freed myself from...
already นะ
What is that thing?
โอ้
How is this possible?
ไม่ไม่ มันเป็นไปได้ ยังไง
I stopped Kaileena from dying in the past.
ฉัน stop ไคลีน่านะ
There are no sands in the hourglass.
มันไม่มี sand จาก เอื้อ อู้
It is Kaileena who does not belong in this timeline. The beast is after her now.
อ๋อ เออไคลี น่าไม่ได้อยู่ในกาลเวลานี้
In bringing her here, I have sentenced her to death.
ฉันส่งเธอไปสู่ ความตาย
This is all your fault!
อือ
Could this be?
นี่เป็นไปได้เห รอ
This sword, it seems to protect me from the Dahaka.
ดาบนี่ มันปกป้องฉันจาก ดาฮากะ
Perhaps the beast is not so invincible after all.
อืม ไอ้เจ้าปีศาจไม่ ไม่ ไม่ โอ้ไม่เป็นอมตะอีกต่อไปแล้ว เออ เออ ไปไหน โอ้โอ้ เก็บซ้าย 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 ชั่ว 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 อือ คาริน่ายิง ยิงซ้าย เอ้ย ลน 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 อืม อืม ล่วงไป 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 เออ อ๋อ เออ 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 แล้วเดี๋ยวเอ่อพอจบ พอจบอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำการไปอันต่อไปคือเลื่อนไม่ครบนะ จะเป็น bad ending เออ อันนี้จะเป็น good ending อีกอันจะเป็น bad ending ต่อกันเลย จบละ แค่นี้แหละ อย่างน้อยต้องมีทรายเหลือประมาณ สี่ถึงห้า อัน เพื่อเวลาพอมันตกไปอย่างนั้น พอไคลีน่ายิงทรายปึ้ง พอมันเกาะอย่างนั้นปุ๊บ เราต้องสโลว์แล้วเข้าไปฟัน โอ้โห เฮ้อ บึม โอ้ เออ ใจเย็นไคลีน่า หืม อ๋อ ออกเรือละ
Together, we built this vessel.
ด้วยกัน เราสร้างเรือนี้
Together we left the island.
เราออกจากเกาะด้วยกัน
And together, we returned to Babylon.
แล้วเรากลับบาบิลอนด้วยกัน โอ้เนาะ อ้าว บาบิลอน เกิดอะไรขึ้น โอ้ อ้าว อันนี้ของกษัตริย์มั้ยเนี่ย ของราชา เจ้าชายมันยังไม่รู้เรื่อง ว่าราว่าพ่อมันตายแล้ว
All that is yours is rightfully mine.
ทุกสิ่งทุกอย่างของแกเป็นของของฉัน
And mine it will be. Your journey will not end well.
การเดินทางของท่านจะไม่จบดี
Change your
ท่านไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมได้ ไม่มีใครทำได้ ครับ จบกัน จบกันแค่นี้แหละ Prince of Persia Warrior Within นี่ Good Ending นะ อืม เราสามารถเล่นซ้ำได้ด้วยนะ เอ้ย เล่นไม่ได้ ต้อง new game ใหม่ ถ้ากดโหลดเกมจากอันนั้นก็คือมันจะเป็น อ่า มันจะเป็นภาพ movie ตอนจบแค่นั้นแหละ อ่ะ ไป Bad Ending ต่อ ผมขออนุญาต ไม่เล่น อ่า ขออนุญาตข้าม ข้ามเลยนะฮะ ข้ามมา เนี่ย อ่า ข้ามมาตรงนี้เลย มาจะสู้กับไคลีน่าเลย Bad Good Ending คือสู้กับดาฮาก้า แล้วพาไคลีน่ากลับ Good Ending คืออะไร คือจบ จบตาม อ่า ความหมายของเกมจริงๆ เพราะว่าภาคสามนั้นจะต่อจากภาคสองเลย ภาคสาม อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพอจบ Bad Ending อันนี้ปุ๊บ แล้วซีรีส์เรื่องต่อไปก็คือจะเป็น Prince of Persia The Two Throne ก็คือภาคสาม ในซีรีส์เรื่อง Prince of Persia ผมขออนุญาตไม่เล่นภาคแรกนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากภาคแรกผมไม่ชอบ คือไม่ใช่ว่าตัวเกมไม่ดีหรืออะไรนะ แต่แบบไม่ชอบ monster เขาทำให้ยากไปในการฆ่ามัน คือใน เพย์ สอง ผมเล่นประมาณแบบ โอ้ เป็นเดือนเหมือนกันนะกว่าจะจบอะเพราะว่าตายเพราะ เพราะพอ monster ธรรมดา บอสไม่ได้ยากนะ ยากตรง monster ธรรมดามันอะจริงๆ เท่าที่คุณสังเกตในภาค สองอะ
I know what you've seen,
monster ธรรมดาแม่ง
what you think you've seen in the timeline.
เก่งนะบางทีอึด
Then you know I have no choice.
There is always a choice, Kaileena.
Then I choose to live,
อืม movie เหมือนเดิม
and for you to die.
โอ๊ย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 โอ้โอ้
I will always be one step ahead of you, Prince. You cannot harm
อืม เออ <laughs> เออ
You are wasting your time. I can see the future.
เออคาริน่าการโจมตีก็เหมือนเดิมที่เราเคยสู้
Don't you see?
ไม่เห็นเห รอ
We can change our fate.
เรา สามารถเปลี่ยนชะตากรรม
This isn't what happened the first time we fought.
ได้ นี่ไม่ใช่เกิดที่ครั้งแรกที่เราสู้กันครั้งแรก ครั้งแรกเหรอ
That's what I've been trying to tell you.
นั่นคือสิ่งที่ฉัน ต้อง
If you
พยายาม ถ้าแก
just let me explain.
No more words.
ฟังฉันพูดหน่อย
If you've only things to say and nothing to show, then let us finish.
มีแค่พูดแต่ไม่โชว์
I'm sorry.
ฉันขอโทษ โอ้โห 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 มีพายุ มีพายุ มีพายุเกิดขึ้น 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 โอ้โอ้โอ้ หมดยัง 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 ต้องกิ้งตลอดปะวะ ไม่ได้เล่นนาน ลืม อื้อหือ หมดยัง ลงมายัง จะลงมายัง จะลงมาได้หรือยัง อืม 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 จะลงมาได้หรือยัง จะลง โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
Why do you bother?
อย่าสิ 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 อืม
You shouldn't have come here.
เออ อู้อู้อู้แป๊บนึงนะแป๊บนึง อ่ะ มาต่อกันดีกว่า ขอโทษนะครับ มีปัญหานิดหน่อย แต่แต่กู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 จะมีปัญหาตรงนี้แหละ ตรงทรายมันเนี่ย อู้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  วิ่งนี่วะ อู้ หมดยัง ลงมายูอ่ะ ยูอ่ะลงมา ลงมา เร็วๆอย่าช้า นั่นแหละ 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 เฮ้ย ทำลาย ทำลาย ฉันจะฆ่าแก
Do not want to hurt you,
ฉันไม่อยากจะทำร้ายเธอ ไคลีน่า
cannot allow that to happen.
แต่ฉันไม่ ไม่สามารถให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ โอ้โห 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 มา โอ้โห มาเร็วกว่าเดิมอีก โอ้โห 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 ไล่ตูด โอ้โห ไล่ตูด โอ้โห โอ้โห ต้องวิ่งละ ต้องวิ่ง โอ้โห โอ้โห ไล่ตูด โอ้ย พายุไล่ตูด พายุ โอ้โห พายุ พายุ พายุไล่ ไล่ตูด อือหือ ไล่ตูด โอ้โห อันนี้มันควงคู่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 ครบหกอันแล้ว ไคลีน่า ลง ลง อู้ เข้าใกล้ไม่ได้ด้วย ลงมาก็โดน มันกันได้ทีเดียวนะ ฮะ
I am victorious!
อะไร ทำอะไร ทำอะไรจ๊ะ ตายซะ จบ ฮึ อืม เฮ้ย
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
If only it didn't have to end this way.
ถ้ามันไม่ ต้องจบไปในทางอย่างนี้
Saved yourself, it seems, my prince.
รู้สึกว่านายจะ
But still I become the sands.
ช่วยตัวเอง
There will be others like the Maharaja,
จะมีคนอื่นเหมือนมหาราชา
braggarts and fools who will quest for the sands and find
โง่ มองหาทรายเพื่อหามัน
them. My vengeance will be unleashed once more on your world.
งานแก้ แค้นของฉัน ถูกปลดปล่อย อีกครั้งในโลกของนาย ฮะ อุ้ย
No, no!
ไม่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 
How is this possible?
มันเกิดขึ้นได้ยังไง โอ้
The sands are here in the present, not in the hourglass!
ทรายอยู่ที่นี่ในปัจจุบันไม่ได้อยู่ใน Hourglass อ้าว ก็คือมาเอาตัวคาริน่า นี่แหละ
It is the sands that should no longer exist in the timeline. The Dahaka is doing its job.
มันแค่ทำงานของมัน
Not only have I saved myself, I have eliminated the sands of time.
อ๋อ ฉันทำลายทรายแห่งกาลเวลาด้วย
What?
อะไร
What do you want?
แกต้องการอะไร อ้อเอื้ออ่ะ
The amulet.
อืม อามูเลต อ๋อ
The last relic of the sands of time.
เรลิกของทรายแห่งกาลเวลาอันสุดท้าย
Can it be?
เป็นไปได้เหรอ
I have
ฉันเปลี่ยน
changed my fate.
ชะตาชีวิตตัวเอง
Soon I will be home.
ในไม่ช้าฉันจะถึงบ้าน
Cannot change your
ท่านเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองไม่ได้ ไม่มีใครทำได้
What have I done?
ฉันทำอะไรลงไป งอ แล้วเนื้อหาจะมาเฉลยว่า Prince ทำอะไรนะฮะ ในภาคสาม The Two Thrones The Two Thrones นะครับผม ก็ทำไมถึงเรียกว่า Good Ending ทำไมถึงเรียกว่า Bad Ending เดี๋ยวเราจะมารู้กันใน อ่า ในเนื้อเรื่องของภาค สาม นะครับ ว่าทำไมถึงเรียก Good Ending Bad Ending ใน Warrior Within ก็โอเคครับ ขอบคุณที่ตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ก็แชร์นะสำหรับวันนี้ See you later Bye ไปหาซื้อกันได้ใน Steam นะครับผม Prince of Persia See you later.